เห็นบรรยากาศแบบพาราโนมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้นะคะย้งอยู่บนเครื่องบินโดยสารนั่นเองนะคะ ทุกคน แล้วที่นี่นะคะก็คือ Air Diamond นั่นเอง ที่นี่คือบรรยากาศคาเฟ่ที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ และที่นี่คือระยองนั่นเองค่ะทุกคน ด้านหลังยังมีรถวิ่งอยู่เลยนะคะ ทุกคน ทุกคน นี่ค่ะเห็นปีกเครื่องบิน แล้วก็นี่ก็คือเครื่องบินโดยสารนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ ระยอง Air Diamond นั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยงจะพาทุกคนนะคะ เข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่เข้ามาแล้วเราก็จะเห็นที่นั่งของเอ่อผู้โดยสารนั่นเองนะคะ ทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะถึงตรงด้านนู้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีนี่ค่ะ เป็นคาเฟ่น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แล้วที่นี่ยังมีขนมอร่อยๆด้วยค่ะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะขึ้นมาจริงๆแล้วอ่ะ เราจะต้องไปจ่ายตั๋วข้างล่างก่อนนะคะ เพื่อสั่งเครื่องดื่มให้เรียบร้อยก่อน นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ แล้วนี่นะคะ เราก็จะเอาตั๋ว ticket นะคะ มาให้กับพนักงานที่อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ แล้วน้องๆเขาก็จะชงเครื่องดื่มให้เราได้ทานกันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ อื้อหืออันนี้จะเป็นเครื่องดื่มที่เราสั่งขึ้นมานะคะ อืมอ่ะสวัสดีคุณพี่กระป๋อง อือหือคุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ย อือหือบังเอิญบังเอิญเจอ
มาขับเครื่องบินมั้ง
อ๋อมากับ
เออเขาคงมาขับเครื่องบินเล่น
อ๋อแหมเราก็เหมือนเตรียมกันนะคะทุกคน
มามา
อือหือ แล้วนี่นะคะ มีคนขอถ่ายรูปด้วยนะคะดูนะเฮ้ยและนี่ก็คือคุณพีกระป๋องนะคะ และแอบเก็บภาพของเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะไหนดูภาพสิ โอ้โห นี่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 เรามาเจอ influ ท่านหนึ่งนะคะ ทุกคน เขาโด่งดังในโลกของ Reel มากเลยนะคะ ทุกคน อือฮึและนี่นะคะ ทุกคน อือหือนี่คือหนูนากาซาดาว
ดาว TikTok
TikTok นะคะโอ้โห น่ารัก น่าใสอ่าฮ่า มาดูนะคะกับเด็กหญิงท่านหนึ่ง เธอกำลังเดินหนีเราไปค่ะเธอเดินหนีเราไปพร้อมกับหันหน้ามาปั๊บ
ไลฟ์ไม่รู้
อื้อหือ เธอมากับคุณป้าของเธอนั่นเองนะคะ ทุกคน
ค่ะคุณป้าค่ะอ่ะน้องก็อยากน้องอยากถ่าย
อ่ะ อ่ะ อ่ะฮะ นี่นะคะ เรามาดูบรรยากาศกันนะคะ ทุกคน อ่า และนี่ก็คือบรรยากาศของผู้โดยสารนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวคาเฟ่ที่นี่นะคะ ทุกคน นี่ โอ้โห บรรยากาศถือว่าดีทีเดียวทุกคน แอร์เย็นๆ ว้าว เฮ้ย คุณ คุณพี่กระป๋อง คุณพี่กระป๋อง โอ้โห คุณพี่กระป๋องนี่ อื้อหือสุดยอดจริงๆ อื้อหือ จริงๆ แล้ววันนี้คุณพี่กระป๋องก็เป็นคนพาเรามาเที่ยวนั่นเองนะคะ
เขามาเนี่ยเขามาเขาก็ต้องมากินกาแฟไม่ได้มาขับเครื่องบิน
อ่ะ อ่ะฮะ อ๋อหออ๋อหอโอเค โอเค อือหือ
อาจจะเป็นร้านเครื่องบินแต่ขับไม่ได้
อ๋อ ขับไม่ได้นะคะ ขับไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ อือฮึ
เห็นไหมร้านอะไร
อ่าฮะ นี่ค่ะ แอร์ แอร์ ไดมอนด์ อือหื
อืม
Diamond Air ระยอง นี่นะคะ อืมไม่ธรรมดาเลยจริงๆ อือฮึ นี่และนี่คือเครื่องดื่มของใครก็ไม่รู้นะคะ
โอ้ยของเราชัวร์นี้
อ๋อ ของเราชัวร์ๆเลยนะ งั้นเราก็ต้องแอบถ่ายซะเลยทุกคน นี่นะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวก็จะมีเสียงส่งเรียกนะคะ จุดรับออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ และนี่นะคะ โอ้โห สาวๆนะคะ ก็กำลังชงกาแฟกันนะคะ ด้านนี้บรรยากาศดี ขนมที่นี่อร่อยนะคะ โดยเฉพาะตรงนี้เลยค่ะ นี่เลส เลสเวลเวสเค้กสั่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และนี่ค่ะชีสเค้กหน้าไหม้บอกเลยมาแล้วต้องตำและที่อร่อยมากๆเลยที่ทุกครั้งที่เรามานะคะ นี่เลยค่ะ ขนมปังเนยสด อืม บอกเลยว่ามาจะต้องโดนสิ่งนี้นั่นเอง นี่บรรยากาศดีมาก ดีมาก ดีขนาดไหนดูนะคะทุกคนอ่าเป็นบรรยากาศที่เราหิวนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เรามากับครอบครัวนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่สนุกสนานกันเลยนะคะ ทุกคนคึกคัก
วิดีโอ
บันเทิงโคจิงโจะค่ะอ่ะ เดี๋ยวยงจะพาทุกคนไปยังหัวเครื่องบินอ่ะแต่ก่อนที่จะผ่านไปที่หัวเครื่องบิน ตรงนี้ก็จะมีมุมน่ารักน่ารักนะคะสำหรับใครที่มากับครอบครัวนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีชุดของนักบินนะคะ แล้วก็ชุดของแอร์นะคะ ทุกคนอาจจะมีทั้งชุดเด็กแล้วก็ชุดผู้ใหญ่นะคะ และนี่ค่ะ กัปตันของเรานะคะหล่อเลย
สวัสดีครับด้วยลูกสวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับอันนี้กัปตันอ่ากัปตันของเรานะคะกำลังจะพาพวกเรานะคะ ออกเดินทางนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมเตรียมตัวอยู่นะคะโอ้โหหล่อ <laughs> มาค่ะทุกคนมาทางด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของนักบินนั่นเองนะคะ เห็นด้านหลังอย่างนี้คือนักบินจิ๋วของเรานะคะอ่าฮะอ่าเขาบอกว่ากัปตันเมืองไทยนี่หล่อทุกคนจริงๆด้วย โอ้โหกัปตันหล่อเลยนะคะ <laughs> นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีห้องเครื่องนะคะอืมนี่คือห้องเครื่องของกัปตันนะคะ โอ้โหทุกคนอืมนี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่ Air Diamond นะคะทุกคนอ่าแล้วก็มาเที่ยวในพื้นที่ที่เขานำเครื่องบินโดยสารนะคะ มาทำเป็นร้านคาเฟ่นั่นเองนะคะ ทุกคนอ่าบรรยากาศดีทีเดียวเลยนะคะ ก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะต้อง Happy Share นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเอ่อยง Happy Share พาทุกคนมาเที่ยวยัง Air Diamond นะคะ เป็นเครื่องบินโดยสารนะคะ ซึ่งข้างในก็จะเป็นบรรยากาศของคาเฟ่นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมอร่อยๆนะคะ ก็แวะมาทานแวะมาเที่ยวกันได้นะคะสำหรับใครที่เป็นสายเช็คอินนะคะ ก็นอกจากที่จะมาหาเครื่องดื่มอร่อยๆแล้วนะคะอ่าก็แวะเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ นี่ค่ะ อ่านี่คือครอบครัวเรานะคะ นี่ นี่อ่าพี่หนูนาอ่ะวันนี้พี่หนูนาทานอะไรเอ่ย
ชาไทยค่ะ
นี่ค่ะ ได้ชาไทยแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะ
นี่อื้อหือพี่หนูนาคนหน้าใสของเรานะคะอ่าฮะ
อร่อยอร่อยอร่อยค่ะอร่อยค่ะ
และนี่นะคะ คุณแม่คนสวยนะคะก็มาพร้อมกับชาไทยนะคะ และนี่นะคะอ่าโอ้โห
ตกลงตกลงมันยังไงอะ
มีโดด
เธออ่าเธอจะลองชิมกาแฟนะคะ
กระเด้งขนาดนั้น
แต่ว่าเธออาจจะไปไม่รอดก็ได้นะคะอือฮึ
ขมปรีเลย
ขมปรีเลยเหรออ่าฮะกาแฟมารสชาติเป็นยังไงน้องนะ
น่ากลัว
กลัว นี่นะคะสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปนะคะ ก็นี่เลยนะคะ ทุกคนมาถ่ายรูปกับบรรยากาศริมหน้าต่างบนเครื่องบินกันได้นะคะอ่า
ยัง
นี่แล้วอันนี้เป็นกาแฟส้มของยงเองนะคะอ่านี่ค่ะ
ทุกคนถ่ายรูปก่อนค่ะ
อ่านี่นะคะใช่ค่ะ
ยังกินไม่ได้นะคะ ต้องถ่ายรูปก่อนค่ะ
จะต้องทำการถวายแด่เอ่ออวตารอวกาศกันก่อนนะคะ และนี่นะคะ นั่งสบายๆแบบนี้นะคะ ตามแบบฉบับของคุณพีกระป๋องนั่นเองนะคะ
Black coffee น้ำผึ้ง
อือหือเธอคือสายกาแฟโดยตรงเลย
แอร์ไดมอนด์
โอ้โห นี่คือตั๋วเรือบินนะคะ <laughs>